ความรักตอนนี้เหรอฮะก็ก็ยังว่างๆอยู่ฮะก็ยังแบบ ก็ยัง
สีหน้าเราดูไม่ว่างนะ
ว่าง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 จริงๆก็แบบมันไม่ได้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 มีใครเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยเออก็แบบก็ก็รู้สึกว่าช่วงช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการใช้ชีวิตคนเดียวที่แบบโสด นานที่สุดตั้งแต่มีแฟนมามั้งอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้แต่ก็เบญจเพสก็เนี่ยก็ก็ก็เป็นเป็นปีที่เนี่ยเจอกับอย่างเงี้ยหมดเลยเนี่ยเออก็เลยอาจจะ
อันนี้โทษเบญจเพสเลยเหรอ
เออไม่ไม่มีอะไรโทษเราก็เราก็เราก็โบ้ยไปเรื่อยๆ
อ้างไว้ก่อน เออสบายใจส่วนหนึ่ง
อ้างไว้ก่อนอ้างไว้ก่อนเออมันก็ทำให้เราแบบได้ได้เปิดมุมใหม่ๆของตัวเองอ่ะได้แบบออกไปเจอเพื่อนได้แบบทำนู่นทำนี่ได้แบบโฟกัสกับตัวเองแล้วผมรู้สึกว่าหลังๆผมแบบ เห็นตัวเองมากขึ้นมั้งเออใช้ใช้คำนี้ได้ได้ไหมเรากลับมามองตัวเองแล้วเราแล้วเรากลับมารู้ว่าจริงๆแล้วเราแบบชอบอะไรไม่ชอบอะไรเราแบบความเป็นเรามันคืออะไรมากขึ้นก่อนหน้านั้นไปเลยมันก็คือเหมือนเด็กแล้วเลยอะไรเงี้ยครับผมซึ่งซึ่งซึ่งมันก็จะเป็นแบบความรักแบบเออแบบเออ puppy love มีความความรักแบบช่วงมัธยมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบตอนนั้นอ่ะผมมาเป็นคนแบบ เรียกว่าอะไรขี้เหงามาก
อืม
เป็นคนจำจำได้เลยแบบเป็นคนแบบ โสดแป๊บหนึ่งแล้วก็แบบจะฟังเพลงและ Retrospect มาแล้วเหงายิ่งกว่าเหงา ถามว่าตั้งสเปคไหมก็ไม่ได้ตั้งสเปคแต่ว่าผมเหมือนเปลี่ยน mindset มั้งว่าแบบเราเราเราจะไม่พยายามฝืนมันแล้วอะเราเราแล้วเราจะพยายามปล่อยให้มันเป็นเป็นธรรมชาติจริงๆให้มันแบบให้มันเป็นแบบให้มันเป็นการได้แบบรู้จักกันจริงๆให้มันอะไรอะไรแบบให้มันให้มันเรียกว่าอะไรอะ ยืนยาวกว่านี้มั้งก็คือแบบปรึกษาคนที่เขาที่เรารู้สึกว่าความรักเขาดีๆอ่ะเออแล้วแล้วแบบเขาเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะแบบความความความที่มันเป็นธรรมชาติจริงๆหรือว่าความที่จริงๆแล้วเราแบบเราแบบไม่ต้องเริ่มจากการที่แบบชอบกันมากอะไรขนาดนั้นบางบางบางทีมันมันสามารถบิวบิวความรักขึ้นกันขึ้นไปได้อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่มันดีที่สุดซึ่งผมก็เลยรู้สึกว่าอ่ะ เราเราลองดู feel นั้นอะไรเงี้ย
แต่ยังไม่มีใครเข้ามา
ยังยังไม่มีเลย ตอนนี้มันก็ ขึ้นเรื่อยๆจริงๆฮะตอนนี้ก็แบบเป็นคนเทาๆขึ้นเรื่อยๆเป็นคนแบบ เป็นคนกำลังมาแบบทางแบบแต่ว่าก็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 มีความดีอย่างหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เรากำลังรวยขึ้นเรื่อยๆเรากำลังรวยมากจะเป็นเป็นเป็นช่วงช่วงการถ่ายทำที่ผมชอบมาก แบบขับรถ เปิดโหมดสปอร์ตได้คอนคอนโดอย่างใหญ่แบบโอ้โหแบบใส่สูทตลอดเวลานาฬิกงนาฬิกาแว่นตรงแว่นตาอะไรอย่างเงี้ยเออก็แบบดีครับผมสนุกดีแต่ว่าเดี๋ยวไปเรื่อยๆมันจะมันจะโอ้ยมันคนเราอะเนาะมีขึ้นต้องมีลงมีมีลงก็ต้องมีขึ้นมันก็จะแบบ อีกอีกเยอะครับอีกเยอะครับผมอันอันนี้คือแบบเรียกว่า ยังยังไม่ถึงแบบครึ่งทางเลยมั้งผมว่านะกับกับชีวิตของของเราอะไรเงี้ย
ได้ใช้ชีวิตแบบในโซเชียลแล้ว
เช็คเช็คผมเช็คตลอดแล้วก็เอ่อทางเอ่อสสตูดิโอครับผมทางเอ่อสตูดิโอของของพี่แอนอะไรเงี้ยเขาแบบเขาแบบก็จะลงแบบแล้วแบบเราอาจจะมีกลุ่มเป็นกลุ่มนักแสดงกลุ่มแบบกลุ่มโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาแล้วเขาก็จะส่งมาตลอดแบบมี feedback อะไรมีแบบคนเขียนอะไรนู่นนี่อะไรเงี้ยแล้วเราแล้วเราก็ดูในใน
อืม
Twitter ด้วยอะไรเงี้ยผมก็ดูดูอยู่ตลอดตอนนี้ก็
อืม
เรตติ้งขึ้นไปเรื่อยๆเลยแบบจากจากจากตอนแรกมันสี่นิดนิดตอนนี้แบบล่าสุด
อืม
สี่จุดเจ็ดหรืออะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่า
โดนด่าฉ่ำไหมครับ
ดีใจดีใจ เอ้ยผมว่าผมยังไม่โดนด่าขนาดนั้น
หรือเขาเดาถูกไหมว่าเราเป็นคนเทาๆเกือบจะดำไปแล้ว
เออใช่ฮะมีคนแบบคือแบบถามว่าเดาไหมแต่ว่า ช่วงช่วงแรกๆช่วงแบบเออเออตอนยังเป็นวัยรุ่นอยู่อะไรเงี้ยทุกคนแบบชินอย่าอย่าแบบเป็น bad boy ได้ไหมเออแบบอย่าแบบพยายามอย่าเป็น bad boy เลยอะไรเงี้ยก็ ไม่ผมผมไม่ bad ครับผมผมผมทำเพื่อตะวัน
เออความรักของเรามันจะ
จริงๆเราต้องเราต้องเป็นเหมือนโบไหมที่เล่นตั้งแต่เด็กยันเป็นผู้สูงวัยเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ก็คือก็คือทั้งสามคนก็คือจะจะเป็นแบบเป็นคือคือคือมันมันเป็นเรื่อง
อืมอืม
coming of age ครับมันก็จะแบบ ยาวๆไปดูดูกันไปจนแก่เฒ่า
อืม อืมความ
ตอนตอนตั้งตั้งแต่เด็กก็เล่นเป็นเด็กโข่งมากก็เป็นแบบคือนั่งอยู่ในห้องเรียนเป็นแบบเป็นแบบผมกับพี่เจมแบบไม่ฟิตกับเก้าอี้อ่ะนึกออกปะแล้วก็เป็นแบบเอ็กต้าคือเด็กหมดเลยอย่างเงี้ยแล้วแบบเป็นแบบเป็นแบบพี่เจมแบบ
เออเออ
กล้ามใหญ่ใส่ใส่ชุดนักเรียนอยู่อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็ก็จะก็จะได้เห็นทุกๆมุมของพวกเรา
อืม
แต่ตอนเด็กเราไม่ได้ใส่วิกใช่ไหมเรา
อะไรเงี้ยครับ วิกสิฮะวิกเลย
ก็คือวิกทุกคนเลยใช่ไหม
วิกทุกคนเลยฮะวิกเลย
มีปัญหามะ
เออคันๆนิดหน่อยแต่ว่ายังยังโอเคครับผมมันก็แบบสั้นๆแล้วก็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 มีความแบบทำไมมันต้องเต๋อขนาดนั้นอะไรเงี้ยแบบไอ้ความตัดขึ้นไปอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่แอนบอกว่าต้องแบบต้องกดต้องกดให้ให้ให้เราดูเป็นแบบเด็กเชียงคานจริงๆอะไรเงี้ย
อ่า เราคิดว่าเรารอดไหม
เออ ก็
เบ้าหน้าเรากับวิกทรงนั้น
ก็มันก็ยากนะผมว่าทรงกับทรงนั้นอ่ะแบบคนที่ตัดเต๋อขนาดนั้นแล้วแบบความที่แบบเรียกว่าอะไรอ่ะหน้าผากเรามันก็เป็นสนามฟุตบอลอยู่แล้วนึกออกปะมันก็เลยรู้สึกว่าแบบโอ้โหมันมันขึ้นเออมันมันเหินนะมันมันขึ้นไปสูงแล้วแล้วบางทีพอเราเล่นมันก็ยิ่งมันยิ่งมันยิ่งขึ้นอ่ะ
มันเหินไป อ่าอ่าอ่าไหลไหลเหรอ
แบบวิกวิกเออวิกมันเลื่อนอ่ะมันก็จะยิ่งแบบเออขึ้นไปอะไรเงี้ย
มีคุยกับเจมไหมเพราะว่าเจมขนาดเบ้าหน้าฟ้าประทานเจมก็ยังรู้สึกว่ามีความกังวลกับวิกมาก
แต่ผมว่าของเขายังง่ายเหอะผมของของเขามันยังแบบเป็นความลงลงมีความแบบเออลงมาของเขายังง่ายของผมอ่ะ ของของผมกับคุณโบอ่ะสงสารสุดแบบเป็นแบบหน้าม้าเต๋อเป็นแบบเออสั้นติ่งหูกับ
อืม
กับผมก็คือแบบเต๋อขึ้นไปอย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
จริงๆบอกพี่แอนว่าขอเปลี่ยนนะขอเปลี่ยนทรงได้ไหม
พี่แอนเออพี่แอนมีแต่เดินมาแล้วก็แบบ พี่ว่ายังไม่พอมาขยำเสื้อมาแบบไหนไอ้ลองเอาไปกลิ้งกับพื้นดิอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
เออให้แบบรู้สึกว่ามันให้มันเออให้มันให้แบบเขาบอกว่าต้องกดไอ้ลงอีกต้องกดไอ้ลงเยอะๆ
ให้ดูมอมมอม
อืมอืม
ผมก็แบบยังกดจะกดไปถึงไหน <laughs> ผมอยู่กับพื้นแล้วนะพี่แอน <laughs> ต้องกดแบบจมดินไปเลยไหมอะไรเงี้ยเออ
เออแสดงว่าหลังจากพอได้ร่วมงานกับพี่แอนภาพภาพเราเปลี่ยนไปไหมกับแอนทองประสมเดอะไซเลย
ก็แบบก็ก็ก็นิดนึงแต่ว่าก็รู้สึกว่าจริงๆพี่พี่แอนแบบน่ารักครับผมเพราะว่านอกจากการทำงานเขาก็แบบน่ารักเสมออะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบมีความแบบชวนกินข้าวเดี๋ยวเดี๋ยวแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะชอบแบบนัดแบบเดี๋ยวเราไปดูละครพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะนัดทุกๆคนมาแบบมาแบบมาแบบเออมามากินข้าวมานั่งมานั่งแบบนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะก็จะก็จะเป็น feel นั้นตลอดก็หลังๆผมก็เริ่มเรียกเรียกเขาว่ามัมมี่แล้วมัมมี่มัมแบบมัมมี่แอนเป็นคนชอบดูแลอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเป็นลูกไปเลยหนึ่งคน
ใช่
เพราะว่าเขาบอกว่าพี่แอนจะดูแลนักแสดงชายมากกว่านักแสดงหญิงนักแสดงหญิง
เออจริงไหม
เออ
โบจะโดนทำร้าย
เรื่องนี้มันจริงไหม
จากที่เราเคยอ่านมา
<laughs> จริงไหมก็ ก็ก็อาจจะเป็นไปได้มั้งฮะแต่ว่าแบบคือคือคือเรื่องเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะพี่เอเป็นคนทำซะเยอะไงคือแบบจริงๆคนที่มาออกกองตลอดแบบคนคนที่เป็นผู้จัดจริงๆจะเป็นจะเป็นพี่เอพี่เอเพราะฉะนั้นแบบพี่แอนอาจจะมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็เลยแบบ ผู้ชายก็เลยโดนโดนดูแลนิดหน่อยส่วนส่วนมากพี่เอเขาเขาเขาก็ดูแลคุณโบด
อาจจะไปดูแลยังไงเราเห็นรู้สึกว่าพี่เอดูแลแบบทรีปโบดีมากเรารู้สึกว่าอืมทำไมมันดูแบบสองมาตรฐาน
ี ก็ไม่ก็ไม่ขนาดนั้นเราเราแบบเราแบบก็รู้สึกว่าเราเราก็มีหมัมมี่ของเราแล้วเราไม่งอ
อ๋อ
เรียกว่าพอพี่แอนมาปุ๊บอ้อนเลย
ออนเลยพี่แอนพี่แอนก็จะมาพร้อมขนมหรืออะไรก็ตามตลอดทุกครั้ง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 ที่ที่มากองก็จะมีอะไรเราก็จะแบบมีเอนี่นี่นี่แต่ว่าจะจะมีแค่แค่แค่จังหวะหนึ่งที่เราแบบเราเอ้ยวันนั้นเราเสร็จเร็วจำได้เลยวันนั้นวันนั้นเราแบบเสร็จแบบบ่ายๆอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนชุดแต่ว่าขอนั่งเล่นกับเพื่อนๆอีกสักแป๊บนึงแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังยังไม่กลับพี่แอนมาผมก็แบบอุ้ยพี่แอนวันนี้มีอะไรครับแล้วพี่แอนก็พี่แอนก็หันมา อ้าวนี่เสร็จแล้วเหรอ เฮ้ยทำไมเสร็จเร็วอ่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไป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 เปลี่ยนชุดเดี๋ยวพี่หาซีนให้ถ่ายเพิ่ม
ใช่ใช่เขาไล่กลับไปถ่ายใหม่
แล้วกลายเป็นว่าผมผมก็คืออยู่ยาวจนจบกองเราเลิกกองกับทุกคนผมก็เลยเอ้า คือก็คือ
ก็คือจากสี่โมงเป็นสี่ทุ่ม
เออก็คือแบบความแบบความความไปอ้อนของเราไม่ได้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยก็คือเราก็คือไปทำงานเพิ่มอะไรประมาณนั้น
ไม่ได้ช่วย เออ
แอนสายโหด
ใช่ครับผมแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าก็คือแบบ คือไม่รู้ดิผมอ่ะผมผมอาจจะโตมากับพี่ยงมั้งผมชอบซาดิสชอบความแบบ เอาอีกใส่เข้าไปอีกแบบเออใช่รู้สึกว่ารู้สึกว่ายิ่งยิ่งโดนยิ่งแบบยิ่งเหนื่อยแสดงว่าเขายิ่งรัก
เออถึกทนอย่างนี้
อ๋อ
เออ
ก็เลยไปอวยพรวันเกิดพี่ยง
ใช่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 
เป็นยังไงบ้างวันนั้นแล้วไปเจอน้องบัสรู้สึกยังไงบ้างอย่างที่อย่างที่เราเคยพูดไปว่าพอเจอน้องที่ไรเรารู้สึกเราดูแก่ทั้งๆที่เราเพิ่งยี่สิบหก
ไม่คือ ใช่
ทำไมเราไอ้ทำไมเราคิดว่าเราแก่มากอะลูก
ก็คือหมายถึงว่าตอนนั้นที่ผมเข้านายใบนายอะผมประมาณสิบสิบสิบเก้ายี่สิบไหมประมาณแบบประมาณนั้นอะแล้วผมแล้วตอนนั้นพี่ต่อยี่สิบห้า
อืม
แล้วผมก็แบบมองพี่ต่อแบบโอ้โหพี่ต่อมันโคตรแก่อะแบบพี่ต่อเป็นแบบ
โคตร
เออ
อย่างนี้เลยเหรอ
ไม่คือเพราะว่าพี่ต่อแก่สุดในวงไง
เออ
นึกออกปะแล้วแบบพี่ต่อก็เป็นแบบเป็นคนที่เหมือนแบบ
ดูเป็นผู้ใหญ่
ถูกถูกยกยกขึ้นขึ้นหิ้งไปแล้วอ่ะเออว่าแบบต่อธนภพอ่ะนึกออกปะ
ดูเป็นหิ้งอ่ะ ก็คือลอง
เออ
ไผ่ฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยเออ
ทำได้แค่ตอนนี้อย่างเดียวเออ
แล้วแล้วตอนนี้คือแบบ น้องๆมันสิบแปดสิบเก้าอ่ะแล้วผมยี่สิบห้า
เออ
อืม
แล้วผมก็เลยรู้สึกว่า
แก่ละ
เฮ้ย
เวรกรรมตามทันเหรอ
เราคือพี่ต่อแล้วอ่ะนึกออกปะเราคือคนคนนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยก็เลยทุกๆครั้งที่มองหน้าพวกมันก็จะรู้สึกแบบ เชี่ย
แสดงว่าเหมือนที่เราเคยบอกพี่ต่อว่าแก่ณวันนี้เราคือเป็นพี่ต่อในวันนั้น
ใช่ เออแล้วแบบผมมันก็รู้สึกว่าเออเนี่ยเนี่ยคือคงเป็นความรู้สึกพี่ต่อในการมองหน้าเราตอนนั้นมั้งอะไรเงี้ยแล้วแบบ พวกพวกพวกเด็กๆบัสมันก็คงมองเราเป็นพี่ต่ออะนึกออกปะแบบเป็นความรู้สึกเดียวกันแล้วผมก็แบบคือมันก็เป็นความคิดไปเองของเรานะแต่แบบผมรู้สึกว่ามันน่าจะใช่แน่ๆเลยอะแบบรู้สึกว่าแบบ เฮ้อ เศร้านิดนึงอะแบบเดินคือสมัยก่อนอะผมเดินเข้าบ้านนาดาวอะแต่ซึ่งซึ่งตอนนี้ก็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 เป็นบ้านไอ้เจ็ดแปดเก้าไปแล้วใช่ไหม เดินเข้าบ้านแบบผมต้องแบบสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่แบบทุกคนคือพี่หมด
ยกมือไหว้อ่ะ
ตอนนี้เราเดินเข้าไปเรามีแต่แบบแบบสวัสดีครับสวัสดีครับอ้าวสวัสดีครับสวัสดีรับไหว้อะ
เออเออ
มันเป็นความรู้สึกแปลกมากเลยนะพี่
แต่มันเพิ่งยี่สิบหกเองนะไอ
ใช่แต่มันรับไหว้แล้วอะ
เออ
แล้วแบบเฟรมอย่างเงี้ยสิบสี่อะ
อ๋อใช่อ่ะ
สิบสี่สิบห้าพี่สิบปีอะ
อืม
แบบโอ้โห
เราก็เคยสิบสี่มาก่อนนะ
ใช่แต่แบบมันโอ้โหแต่ตอนนั้นเราเราแบบก็ยังไม่ได้เริ่มทำงานด้วยไงแล้วเราก็เราก็ไม่ได้แบบเออแต่นี้มันสิบสี่สิบห้าจริงๆอ่ะผมแบบ โหมันสิบปีแล้วอะเราห่างกันสิบปี
แล้วถ้าวันนี้เรายี่สิบหกแล้วพี่ต่อบวกไปอีกห้าล่ะ
ใช่เออใช่ตอนนี้ตอนนี้พี่ต่อก็สามสิบแล้วแบบเอ๊ะพี่ต่อสามสิบยังอ่ะน่าจะน่าจะยี่สิบเก้ากำลังจะสามสิบหรืออะไรหรือหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยก็
อ่าใช่
แล้วถ้าถ้าวันหนึ่งเรา จะยี่สิบเก้าแล้วสามสิบแล้วเราจะทำตัวยังไงทีนี้
เราก็จะไม่มองคนอื่นแบบนั้นอีกตลอดกาลเพราะเราเพราะเรารู้เพราะเรารู้สึกแหละเราก็รู้สึกว่าอ๋อโอเคอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลข
อืมแล้วพอเราไปถึงวันนั้นที่วันเกิดพี่ยงไปเจอ energy ของบัสเรารู้สึกยังไงบ้างมันหวนคิดถึงภาพเก่าๆที่รู้สึกว่าเออ
ก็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 ไม่ขนาดนั้นเพราะว่าจริงๆแบบเออเออบัสพวกเออผมอ่ะผมมันก็ก็ก็เจอบ่อยอยู่แล้วอะไรเงี้ยน้องๆก็แบบน่ารักตลอดอะไรเงี้ยก็แบบก็ก็ก็ไปก็ จำได้เลยพี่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 สกายไปด้วยกันแล้วก็แบบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีใครที่แบบ energy เหมือนเราบ้างไหมวะตอนตอนตอนสมัยนั้นนะทำไม
อ๋อหาทายาทเหรอ
เออพยายามพยายามหาว่าแบบคือคือผมมาสมัยก่อนเป็นคนที่ hyper ที่สุดเลยอะแล้วก็แบบเออสมัยนี้ทำไมพวกเรามันนิ่งมันนิ่งไปแล้ววะแต่แบบไอ้พวกนี้มัน
อืม
energy มันมันแบบมันเด็กมากเลยอะไรเงี้ยแล้วแล้วผมก็มานั่งคิดกับตัวเอง เฮ้ยทำไมต้องย้ำด้วยวะ
อันนี้เหมือนคุยเรื่องคนแก่คนแก่คุยกันนะ
เออใช่เหมือนลุงสองคนคุยกันอะแล้วก็แบบเป็นผมกับพี่สกายอะนึกออกปะยืนยืนแบบยืนยืนมองว่าแบบใครมัน
เออ
energy แบบแบบเราบ้างปะ
ซึ่งหาเจอไหมในบัสน่ะ
เออมีใครไหมใครที่เหมือนเรา
มีใครเหมือนเราไหม
ในบัสในไดอะหาเจอไหม
ในบัสผมว่าในบัสแบบไม่ค่อยมี energy hyper hyper มากแต่ว่าผมว่าไดอะมีแบบพี่มินอะไรอย่างเงี้ยพวกแบบพวกเออเฟรมอะไรเงี้ยมันจะมีความ hyper hyper อะไรอย่างเงี้ยเออก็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 มีอยู่บ้าง
เป็นทายาทเราได้
เป็นเป็นได้เป็นได้คือแบบอยู่ด้วยกันได้เออ ประมาณนั้น
มีเพลงจะมีเพลงนะจะมีเพลง
ใช่ครับผมก็ตอนตอนนี้เออใกล้แล้วฮะกำลังทำเพลงคือคือผมกำลังทำ อี พี ใช่ไหมซึ่งซึ่งมันเหลืออีกสองเพลงสุดท้าย ก็ใกล้แล้วครับผมจริงๆแบบอีกนิดเดียวจะจะจะเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะได้ฟังกันแบบ ผมว่าเดือนหน้าไหมน่าจะประมาณเดือนหรือสองเดือนไม่เกินนี้แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีแบบเป็น physical เอ่อ อี พี ด้วยให้แบบทุกคนได้ติดตามได้แบบซื้อกันอะไรเงี้ยครับผมก็อยากจะฝากทุกคนไปด้วยนะครับผมก็อีกสองอีกสองเพลงสุดท้ายจะเป็นแบบเพลงช้าเศร้าๆหน่อยเป็นเพลงแบบเป็นเพลงอกหักกับเพลงเศร้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับผม
งานเรื่องงานดีเรื่องความรงความรักอันนี้หนึ่งครับ
ถามแล้วมีแฟนเหรอ
อุ้ย
เสียงใหญ่เลยอะ
กระซิบเหรอ
<laughs> ความรักตอนนี้เหรอฮะก็ก็ยังว่างๆอยู่ฮะก็ยังแบบ ก็ยัง
สีหน้าเราดูไม่ว่างนะ
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
ว่าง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 จริงๆก็แบบมันไม่ได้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 มีใครเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยเออก็แบบก็ก็รู้สึกว่าช่วงช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการใช้ชีวิตคนเดียวที่แบบโสด นานที่สุดตั้งแต่มีแฟนมามั้งอะไรอย่างเงี้ยเออก็รู้สึกว่าเป็นความรู้สึกใหม่เหมือนกันแต่ก็แต่ก็เป็นความรู้สึกที่ เป็นครั้งแรกที่มันรู้สึกว่ามันไม่ได้แย่มั้งเออมันแบบมัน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 ถามว่ามันมีแบบเหงาเหงาบ้างไหมมันก็มีแต่ว่ารู้สึกว่ามันก็ทำให้เราแบบได้ได้เปิดมุมใหม่ๆของตัวเองอ่ะได้แบบออกไปเจอเพื่อนได้แบบทำนู่นทำนี่ได้แบบโฟกัสกับตัวเองแล้วผมรู้สึกว่าหลังๆผมแบบ เห็นตัวเองมากขึ้นมั้งเออใช้ใช้คำนี้ได้ได้ไหมมัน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 น่าจะเป็นคำนั้นแหละว่าแบบเรารู้สึกว่าเรากลับมามองตัวเองแล้วเราแล้วเรากลับมารู้ว่าจริงๆแล้วเราแบบชอบอะไรไม่ชอบอะไรเราแบบความเป็นเรามันคืออะไรมากขึ้นอ่ะ
หรือมันชินกับความโสดไปแล้ว
หรอไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งคือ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 หมายถึงว่าแบบช่วงช่วงวูบวูบมันก็มีนะมันก็มีแบบโอ้ยอยากมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีนะมันมันมันไม่ใช่ว่ามันแบบ
แสดงว่า ถ้าพี่ถามไอไม่เคยโสดนานเท่าไหร่ หมายถึงสมมติเลิกกับคนนี้ไปแล้วอีกเดือนหนึ่งสองเดือนมีแฟนเลยหรือว่ายังไงมันเป็น
ใช่สมัยสมสมัยก่อนคือแบบอย่างอย่างคนล่าสุดอย่างเงี้ยผมอ่ะผมอะก็ก็คบค่อนข้างนาน
อืม
แล้วแบบพอพอ ก่อนหน้านั้นไปเลยมันก็คือเหมือนเด็กแล้วเลยอะไรเงี้ยครับผมซึ่งซึ่งซึ่งมันก็จะเป็นแบบความรักแบบเออแบบ
พี่เลิฟใสๆ
เออ puppy love มีความความรักแบบช่วงมัธยมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบตอนนั้นอ่ะผมมาเป็นคนแบบ เรียกว่าอะไรขี้เหงามาก
อืม
เป็นคนจำจำได้เลยแบบเป็นคนแบบ โสดแป๊บหนึ่งแล้วก็แบบจะฟังเพลงและ retrospect มาแล้วเหงายิ่งกว่าเหงา จริง
รู้แล้ว เปิดจากโบไม่ได้นะทะเลโทสเปกอะ
จริงผมผมอย่างนั้นเลยผมแบบเหงายิ่งกว่าเหงาเลยแล้วผมก็จะแบบเออมันแบบมันมันไม่ค่อยได้อะเออแต่ว่ารู้สึกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกในในชีวิตจริงๆที่เรา
ถามตัวเองไหมว่าทำไม
เคย
มันมันเว้นว่างมัน
ช่วงแรกๆผมแบบผมแบบ
แบงนานมา
นี่มันเป็นอะไรวะเนี่ยแบบ เป็นอะไรอ่ะนี่แบบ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 
อ่ะมีอะไรผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่า
นี่คือเราจริงๆปะวะอะไรอย่างเงี้ยเออแบบเคยเคยถามตัวเองนะแต่ว่ารู้รู้สึกว่า มันก็พอพอพอไปเรื่อยๆมันก็ไม่ได้แย่อะมันมันมัน
คือเราเราอาจจะตั้งสเปคแบบเป็นสเปคใหม่ไว้สูงขึ้นหรือเปล่าหาหาใครยังไม่ยังไม่โดน
ไม่หรอกคือคือผมรู้สึกว่าตอนเนี้ยผมอ่ะกลายเป็นว่าเหมือนผมก็ ถามว่าตั้งสเปคไหมก็ไม่ได้ตั้งสเปคแต่ว่าผมเหมือนเปลี่ยน mindset มั้งว่าแบบเราเราเราจะไม่พยายามฝืนมันแล้วอะ
อืม
เราเราแล้วเราจะพยายามปล่อยให้มันเป็นเป็นธรรมชาติจริงๆให้มันแบบให้มันเป็นแบบให้มันเป็นการได้แบบรู้จักกันจริงๆให้มันอะไรอะไรแบบให้มันให้มันเรียกว่าอะไรอะ ยืนยาวกว่านี้มั้งเออแบบผมรู้สึกว่าแบบก่อนก่อนก่อนหน้านี้พอพอเราแบบพอเราพอเราเหมือนเหงายิ่งกว่าเหงาแล้วเราแบบต้องมีเลยหรือว่าอะไรอะไรก็ตามมันมันมันทำให้มันมีมันมีปัญหานู่นปัญหานี้ก็ตามมาได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า รู้สึกว่าความเป็นธรรมชาติน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
ก็คือมองมองความรักเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
มั้งนะ ก็เรียกอย่างนั้นก็ได้มั้งฮะเออแต่ว่าคือคืออันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคิดเอาเองอยู่นะเราเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆมันได้ผลขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยเออเราเราก็รู้สึกว่าอยากให้มันเป็นอย่างนั้นไป เราก็เลยก็เลยเหมือนเป็น feel แบบ ใช้เอ่อตรรกะพี่ซันนี่
อ่า
ธรรมชาติธรรมชาติเออ
หรือว่าเป็นเพราะเบญจเพสหรือเปล่ายี่ห้ายี่หก
เออเป็นไปได้ก็เป็น
เออติดเบญจเพสก็เลยแบบต้องโสด
ไม่รู้แต่ก็เบญจเพสก็เนี่ยก็ก็ก็เป็นเป็นปีที่เนี่ยเจอกับอย่างเงี้ยหมดเลยเนี่ยเออก็เลยอาจจะ
อันนี้โทษเบญจเพสเลยเหรอ
ใช่ยี่ห้ายี่หกไง
เออ ไม่ไม่มีอะไรโทษเราก็เราก็เราก็โบยไปเรื่อยๆ
อ้างไว้ก่อน
เออ
อ้างไว้ก่อนอ้างไว้ก่อน
สบายใจส่วนหนึ่ง
จริงๆคนใหม่ต้องเป็นยังไง
เออ อะไรนะครับ
คนใหม่ต้องเป็นยังไง
ตอนนี้ผมแบบผมไม่อยากวางอะไรไว้แล้วเลยอะผมผมรู้สึกว่าแค่อยากแค่อยากให้มันเป็นแบบความแบบ ไม่รู้ดิเขาคือ ปรึกษากับพี่ๆผู้ใหญ่หลายคนนะ จริง
ปรึกษาเรื่องความรักเหรอ
ปรึกษา ไม่คือไม่ได้ไม่ได้ถึงกับปรึกษาหรอกก็แบบก็แบบคุยกับพี่ๆที่เขาแบบที่เขาความรักดีๆอ่ะ
ปรึกษาใครบ้าง
ไม่เอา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 
พี่ซันนี่
ไม่ไม่อยากพลาดพิงไม่อยากพลาดพิง
พี่ซันนี่หรือพี่เต๋อ
ไม่เอาไม่อยากไม่อยากพาดพิงแต่นั่นแหละก็คือแบบปรึกษาคนที่เขาที่เรารู้สึกว่าความรักเขาดีๆอ่ะเออแล้วแล้วแล้วแบบเขาเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะแบบความความความที่มันเป็นธรรมชาติจริง ๆ หรือว่าความที่จริง ๆ แล้วเราแบบเราแบบไม่ต้องเริ่มจากการที่แบบชอบกันมากอะไรขนาดนั้นบางบางบางทีมันมันสามารถบิวบิวความรักขึ้นกันขึ้นไปได้อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่มันดีที่สุด ซึ่งผมก็เลยรู้สึกว่าอ่ะ เราเราเราลองดู feel นั้นอะไรเงี้ย
แต่ยังไม่มีใครเข้ามา
ยังยังไม่มีเลย
มีใครคุยแบบว่าให้รู้สึกชุ่มฉ่ำหัวใจไหม ไม่มีเลย
แล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ๆไม่แนะนำเลยเหรอ
ไม่อะ โอ้ยคนเอ่อเพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกคนก็คือมีความแบบ เอ้ยเจ๊เจ๊เจ๊คนนู้นคนนี้แบบ เอ้ยแบบเอ้ยรู้จักกับคนนั้นตลอดแหละฮะแต่ผมรู้สึกว่าผมผมผมไม่อยากก็อย่างที่บอกอะไม่อยากไม่อยากไป way นั้นแล้วอะรู้สึกว่าอยากอยากให้มันเป็นแบบความแบบเออให้มันให้มันให้มันเป็นธรรมชาติจริง ๆ คือแบบไม่ได้ต้องแบบ สวัสดีครับ ทักครับอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ไม่รู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วอะเออ
ก็ต้องแต่หลายคนงงนะไอซ์พาริสโสดได้ยังไง
นั่นน่ะดิ คือผมมายังงงตัวเองอยู่นิดนึงเหมือนกัน แต่ว่าก็รู้สึกว่า มันมันอย่างที่บอกอ่ะ มันก็ดีนะ ในการที่เราได้แบบมองเห็นตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่ามันก็ happy นะในการได้แบบได้อยู่ได้ได้อยู่ได้อยู่กับตัวเอง ได้อยู่กับครอบครัว ได้อยู่กับเพื่อน ได้อยู่กับเออทุกๆคนเลย แล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้เราเรา <coughs> อยู่ๆเราเหมือนเราแบบมีความ extrovert มากขึ้นด้วยอ่ะ อยู่ๆเราก็แบบเออมีความแบบชอบเจอคนนู้นคนนี้แบบแบบอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นมันซึ่งซึ่งมันก็ซึ่งซึ่งผมว่ามันก็ดีนะ
เรียกว่าข้อดีของความของคนโสด
ใช่ใช่ใช่
หรือว่าปลงแล้วไม่มีก็ได้แล้วอย่างนี้
ไม่ขนาดนั้นหรอกเชื่อผมดิไม่ขนาดนั้นหรอกคือมัน <laughs> คือคือช่วงช่วงเหงาเงามันก็มีถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดตอนไหนที่มันรู้สึกว่าเออมันมันใช่จังหวะมันได้ความแบบความธรรมชาติหรือแบบความแบบอยู่ๆมันก็แบบเอ้ยความรู้สึกมันมาอะไรอย่างเงี้ยผมผมว่าเดี๋ยวมันก็คงเกิดขึ้นแต่ว่าช่วงนี้มันยังไม่มีอ่ะ
ใครสนใจเข้ามาเลย
ก็ เนี่ยไม่อยากไม่ไม่ต้องไป force มันสินี่เออเราต้องเราเราต้องไม่แบบเราต้องไม่ เรียกว่าอะไรอะบังคับมันเออเราต้องให้มันปล่อยปล่อยให้มันธรรมชาติเขาบอกว่า เขาบอกว่าความรักมันชอบเล่นตลกมันชอบมาในจังหวะที่เราแบบรู้สึกว่ามันจะไม่มาที่สุด
อืม
เออซึ่งผมก็ ไม่รู้เดี๋ยวลองรอดู
อืมต้องเป็นคนรอบข้างไหมแบบว่า คนที่เราเจอทุกวันอะไรอย่างงี้
ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าสมัยก่อนนะผมอะเป็นแบบคนที่เป็นเพื่อนมาตลอดเป็นแบบเป็นเป็นคนที่เหมือนเออเป็นมีแต่เพื่อนอะซึ่งซึ่งตอนนี้มันก็เหมือนทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วมั้งผมผมว่านะแบบคือ
อืม
<clears throat> ด้วยความที่เราที่ที่เราก็แบบมาทำงานตรงนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบความเพื่อน อีกไหมก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันอะอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เลยมันเหมือนทุกๆอย่างในชีวิตมันเปลี่ยนไปแล้วจากก่อนหน้านี้ที่เราเคยมีแฟนอะไรเงี้ยก็เลยไม่ผมก็ผมก็ยังงงๆเหมือนกันเหมือนกันแบบไม่แน่ใจว่าแบบ มันจะเข้ามายังไงหรือว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเออ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ